เรียนท่านประธานสภาครับผมกัญจน์พงศ์ จงสุทธนามณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้ก็ขอร่วมอภิปราย ในวาระแรกของงบประมาณปีหกหกนี้นะครับโดยผมจะเน้นไปที่งบประมาณเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักครับท่านประธานครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมขอย้อนอดีตไป ในสิ่งที่รัฐบาลเคยประกาศให้เป็น สัญญาต่อพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่ขอสไลด์เลยนะครับ ในช่วงตลอดอายุสภาที่ผ่านมาครับรัฐบาลมีการประกาศ เรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ ผมคัดมาสองเรื่องเด่นๆครับหนึ่งก็คือวาระแห่งชาติเรื่องแก้การแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ซึ่งท่านทั้งท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีก็ได้ออกมา ในเรื่องนี้ชัดเจนนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องของวาระแห่งชาติเรื่องการจัดการขยะครับก็จะเห็นท่านรัฐมนตรีมทหนึ่งด้วยนะครับท่านนายกด้วยนะครับยืนกอดอกกับขยะอยู่ตรงนั้น แถมให้อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้เรื่องล่าสุดเลยคือท่านนายกรัฐมนตรีก็เพิ่งไปให้คำสัญญากับนานาชาตินะครับบนเวทีที่ประชุมขอบยี่สิบหกครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมถอดความมาเลยนะครับไทยพร้อมยกระดับการแก้ไขปัญหาภูมิอากาศอย่างเต็มที่ ทุกวิถีทาง เพื่อบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกสิบห้า ฟังดูดีครับท่านประธานครับ คำพูดบนเวทีขอบยี่สิบหกนี้ถือเป็นคำสัญญาต่อประชาคมโลกนะครับผมถือผมใช้คำว่าเป็นวาระโลกดีกว่าครับตอนนี้เรามีสองวาระนะครับวาระแห่งชาติสองอันแล้วก็วาระโลกไปดูเรื่องงบประมาณกันครับท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไปเลยครับงบประมาณปีนี้ครับท่านประธานครับทั้งหมดของเราเนี่ย สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท เป็นงบที่เอาไว้จัดการด้านสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบหก ล้านบาทหรือคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับฟังไม่ผิดครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับ กับวาระแห่งชาติที่สำคัญทั้งสองเรื่องและก็ที่ประกาศในเวทีโลกเรื่อง คอป ยี่สิบหก ท่านประธานครับ ประเทศไทย มีปัญหา การทิ้งขยะทะเลเป็นอันดับหกของโลก ประเทศไทย มีปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศกรุงเทพครับเมืองฟ้าอมรของเราเคยขึ้นไปเป็นอันดับที่สี่ของโลกครับ เป็นเรื่องที่น่าดีใจไหมครับ มลพิษทางอากาศเราขึ้นเป็นอันดับสี่ของโลกไหนจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องสารเคมีรั่วไหลครับเหมืองทองเอ่ยเหมืองตะกั่วเอ่ยน้ำมันรั่วอีกหลายครั้งครับในอ่าวไทยเราซึ่งส่งผลกระทบอย่าง ไม่รู้จะประเมินค่าได้ยังไงต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบ ผมจึงขอสรุปอย่างนี้นะครับในเบื้องต้นก่อนว่าประเทศไทยเรานะครับมีปัญหาเรื่องมลพิษทางอากาศปัญหาเรื่องขยะที่รัฐบาลประกาศเป็นวาระแห่งชาติและยังมีเรื่องของ climate change เรื่องของการลดการปลดปล่อยคาร์บอนซึ่งพลเอกประยุทธ์ไปสัญญากับประชาคมโลกไว้อีกการตั้งงบประมาณเพียงเท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ที่น่าสนใจครับงบประมาณที่น้อยอยู่แล้วครับท่านประธานก็ยังมีการไปตั้งโครงการอะไรก็ไม่รู้อีกบางโครงการนะครับฟังดูดีครับงบกระจ้อยร่อยบางโครงการผมเรียกว่าโครงการเบี้ยหัวแตกครับ สวยแต่ชื่อครับแต่เอาจริงๆก็คืออบรมสัมมนาทำแผ่นพับแจก ผมจะเริ่มเจาะไปที่งบประมาณเรื่องของการแก้ไขมลพิษทางอากาศก่อนนะครับถ้าเราพูดถึงงบประมาณเรื่องของการแก้ไขมลพิษทางอากาศปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ทุกคนนึกออกแน่นอนครับ ยังดีครับปีนี้ครับเรามีงบประมาณในเรื่องของการติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในชั้นบรรยากาศของกรมควบคุมมลพิษครับเพิ่มขึ้นถึงเก้าแห่งงบประมาณแต่ละจุดเนี่ยคือ หกจุดแปด ล้านบาท เจ็ดในเก้าแห่งอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานครับ ซึ่งน่าดีใจแทนชาวอีสานครับเพราะจากผลสำรวจของจิสด้าล่าสุดครับภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงในการเผาพื้นที่การเกษตรมากที่สุดภูมิภาคเลย แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ข่าวเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคอีสานเลยเพราะอะไรครับ ไม่ใช่เพราะไม่มีฝุ่นครับไม่มีเครื่องตรวจครับท่านประธาน บ้านผมจังหวัดเชียงรายจังหวัดเดียวมีสองจุดครับแต่ภาคอีสานทั้งภาคเนี่ยปีนี้ยังดีใจครับได้เพิ่มเข้าไปอีกเจ็ดจุด จากนี้ไปผมคิดว่าโครงการอย่างนี้ผมส่วนตัวผมผมเห็นด้วยนะครับให้มีการติดตั้งเครื่องตรวจอากาศเพิ่มเติมเข้าไปในพื้นที่จังหวัดที่ไม่มีเครื่องตรวจอากาศเพราะการติดตั้งเครื่องตรวจเนี่ยมันเป็นเหมือนหมุดแรกที่จะทำให้เรารู้ว่าพื้นที่นั้นมีปัญหาจริงหรือไม่ นำปัญหานี้ไปวิเคราะห์แก้ไขต่อแต่มันจะไม่มีผลอะไรเลยครับถ้าเราไม่มีการตั้งงบประมาณที่จะไปแก้ไขที่ต้นตอของปัญหานี้การตรวจวัดไม่ได้ทำให้ฝุ่นหายไปครับท่านประธาน มาดูงบประมาณที่จะใช้ในการตรวจเอ้ยใช้ในการแก้ไขต้นตอของการหมอกควันครับก็คือโครงการเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันแล้วก็แก้ไขเรื่องการเผาในที่โล่งซึ่งส่วนใหญ่ครับงบประมาณจะตั้งออกมาเนี่ยอยู่ที่ระดับ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทหลายกรมหลายกระทรวงมากครับผมขอยกตัวอย่างนะครับเช่นงบส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาท เป็นงบอบรมสัมมนาแน่นอนครับเพราะว่าใน เค พี ไอ ตั้งไว้เลยว่ามีผู้เข้าร่วมถ่ายทอดความรู้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ รายแต่ถามหน่อยครับเคยไปติดตามผลไหมครับ ว่าอบรมแล้วเขาไปหยุดเผาจริงหรือเปล่าครับแล้วเราก็ตั้งงบแบบนี้ครับ อีกโครงการหนึ่งครับงบส่งเสริมการไถกลบและผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของกรมพัฒนาที่ดิน ยี่สิบสอง ล้านบาทครับท่านประธาน น่าตกใจครับ เค พี ไอ บอกว่าพื้นที่ที่จะประสบความสำเร็จคือ สี่หมื่น ไร่ ผมดูแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่าตกลงไปไถสาธิตการไถให้พี่น้องประชาชนแล้วเอาตัวเลข สี่หมื่น ไร่มายังไงหรือใช้งบ ยี่สิบสอง ล้านไปสาธิตการไถ ยี่สิบ ทั้ง สี่หมื่น ไร่อย่างนั้นหรือเรื่องนี้ก็อยากจะได้คำตอบจากท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง นอกจากงบยังน้อยแล้วนะครับยังเป็นงบอบรมสัมมนาซะเป็นส่วนใหญ่ แถมไม่พอครับงบยังกระจุกอยู่กับหน่วยงานราชการส่วนกลางอีกครับท่านประธานทั้งทั้งที่ภารกิจในการแก้ไขเรื่องของการเฝ้าระวังการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นหน้าที่ของอปทครับเพราะเขามีหน้าที่และมีคนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นครับราชการส่วนกลางจะไปคอยมอนิเตอร์ยังไงไหวครับท่านประธาน กระจายอำนาจไปครับกระจายงบไปครับให้ท้องถิ่นเขาไปดูเขารักบ้านเขาครับท่านประธานครับ วาระวาระแห่งชาติถัดมาที่ผมจะมาพูดก็คือปัญหาเรื่องการจัดการขยะครับท่านประธาน ที่งบประมาณในส่วนนี้นะครับ ห้าร้อยหกสิบเก้าล้านบาทสำหรับจัดการขยะและมลพิษของประเทศนี้ในปีนี้ครับท่านประธานถามว่าส่วนใหญ่เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรก็คือโครงการก่อสร้างโรงกำจัดขยะโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกำจัดขยะโครงการละยี่สิบล้านมั่งห้าสิบล้านมั่งซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ของอปทอีกครับเอาตามกฎหมายแล้วเนี่ยอปทมีหน้าที่ในการบริหารจัดการขยะในชุมชนของเขาเอง แต่งบส่วนนี้ครับก็ยังไปกระจุกอยู่ตรงกลางไงครับไปอยู่ที่สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือเราเรียกกันว่าสผ.เพราะอะไรครับสิ่งที่ผมเคยได้ยินมาก็คือว่าเหตุผลหลักๆเลยอปทไม่มีความพร้อม ผมก็เลยไปดูครับว่างบที่กรมที่เขามีหน้าที่ส่งเสริมอปทเนี่ยก็คือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขามีการส่งทำให้อปทมีความพร้อมเรื่องการจัดการขยะยังไงตกใจครับท่านประธาน มีงบครับแต่เป็นงบการจัดซื้อรถเก็บขยะแจกอปทครับท่านประธานครับ นี่คือความพร้อมที่ท่านตีค่าเอาไว้เหรอครับความพร้อมที่จะให้อปทเขาบริหารจัดการโดยการแจกรถขยะ และที่น่าตกใจเข้าไปอีกครับมีอีกหนึ่งโครงการครับก็คือการจัดโครงการประกวดจังหวัดสะอาดครับท่านประธานทั้งประเทศครับงบห้าล้านบาทครับห้าล้านบาทนะครับสำหรับโครงการนี้ ถ้าทำการทำงบแบบนี้แล้วจะทำให้อปทมีความพร้อมอีกร้อยปีก็ไม่พร้อมครับท่านประธานยังหวงงบประมาณยังทำงบกันแบบนี้ครับ และยังมีครับงบกระจุกอยู่ส่วนกลางแล้วไม่พอครับงบที่แบบชื่อใหญ่โตครับงบประมาณน้อยนิดครับท่านประธาน อันนี้ฟังแล้วผมเจ็บปวดมาก งบประมาณโครงการการพัฒนาการบริหารจัดการขยะมูลฝอยบนเกาะทั่วประเทศผมย้ำคำว่าทั่วประเทศนะครับท่านประธาน งบประมาณครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทครับไม่ใช่ล้านนะครับบาทครับ พอๆกับเงินเดือนท่านนายกอะครับ ยังมีอีกครับโครงการระบบการรายงานข้อมูลและรายงานสถานการณ์การคัดแยกการขนส่งสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยชุมชนและการจัดทำรายงานเผยแพร่นี่ก็ดูดีครับภารกิจเยอะตามชื่อครับงบประมาณครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับอันนี้ก็รวมเงินเดือนท่านรองนายกไปด้วย จะว่าไปแล้วนะครับท่านประธานกรมควบคุมมลพิษนี่น่าสงสารนะครับชื่อใหญ่โตครับดูแลคุณภาพน้ำคุณภาพฝุ่นคุณภาพอากาศของเสียทั้งประเทศเลยครับอำนาจทางกฎหมายอีกงบประมาณทั้งปีครับท่านประธานสี่ร้อยแปดสิบห้าล้านบาท เป็นงบเป็นงบของบุคลากรไปแล้วสองเกือบสองร้อยล้านบาทครับ แล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนไปควบคุมจัดการมลพิษทั้งประเทศครับยังไงก็ฝากท่านรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ตอนนั้นด้วยนะครับกรมนี้น่าสงสารนะครับท่านประธาน ในส่วนสุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับก็คือเรื่องของ climate change ครับที่พลเอกประยุทธ์ไปสัญญากับประชาคมโลกไว้ ท่านประธานครับ เราไปดูนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์อยากจะทำได้ตามที่ท่านไปเสนอบอกกับประชาคมโลกจริงๆอ่ะเราต้องได้เห็นงบประมาณในส่วนนี้บ้างครับแต่ที่ผมเจอครับที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืองบหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทครับขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจริงๆแล้วองค์การนี้ก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลควบคุมกลไกคาร์บอนเครดิตของประเทศซึ่งในซึ่งในปัจจุบันนี้ยังไม่มี ยังไม่มีภาคบังคับนะครับยังเป็นภาคสมัครใจไม่ได้มีกฎหมายใดๆรองรับที่จะบังคับให้ผู้ที่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกต้องเข้าร่วมเลยอันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทครับ แล้วยังมีแผนงานชื่อว่าแผนงานยุทธศาสตร์การจัดการผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเหมือนจะเยอะครับ แต่ในนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท เป็นงบที่กรมอุตุนิยมวิทยาครับนำไปซื้อเครื่องตรวจวัดอากาศเอาไปติดตั้งที่ไหนครับท่านประธานครับสนามบินครับ ตามข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ เค โอ ตกลงแล้วเอามาแก้ไขสภาวะอากาศหรือเอามาให้ครบข้อกำหนด ไอ เค โอ ครับท่านประธาน พอมาพูดถึงเรื่องของสภาวะโลกร้อนครับภูมิอากาศแปรปรวนไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ครับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งครับท่านประธานเราต้องยอมรับนะครับเราพูดกันมาหลายรอบหลายครั้งในหลายปีที่พูดมีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาทั้งวิสามัญและก็อนุกรรมาธิการขึ้นมาทั้งสองชุด รายงานเพิ่งจะผ่านสภาไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับท่านประธาน ชัดเจนครับว่าวิธีการทำแก้ปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาครับ เราไม่อาจจะสู้คลื่นได้ครับท่านประธาน การทำโครงการลักษณะนี้เป็นการทำลายภูมิทัศน์ชายหาดทำลายวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วสิ้นสุดจุดสิ้นสุดของโครงการก็ยังเกิดการกัดเซาะที่หนักอีกทำให้เกิดอะไรขึ้นครับก็จะมีการระบาดของกำแพงกันคลื่นเพราะว่าต้องสร้างต่อต่อต่อกันไปเป็นโดมิโน แล้วไม่ต้องทำ อี ไอ เอ ครับท่านประธานวิธีแก้แก้ปัญหาอันนี้ง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องใช้งบประมาณด้วยคณะรัฐมนตรีก็ไปแก้คณะมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีห้าหกให้ทำ อี ไอ เอ ก็จบแล้วครับไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ท่านประธานครับปีนี้ครับมีการตั้งงบประมาณสำหรับการแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งรวมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับผ่านสามกรมนะครับ คือกรมโยธาธิการและผังเมือง กรมเจ้าท่าและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยงบส่วนนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาทอยู่ที่กรมโยธาธิการและผังเมืองครับแสดงว่าอะไรครับการแก้ปัญหาแนวทางปลายทางก็เป็นกำแพงกันคลื่นแน่นอนครับเพราะกรมโยธาทำอย่างอื่นไม่ได้ กรมโยธาไม่มีนักสมุทรศาสตร์นะครับท่านประธาน พรรคก้าวไกลพูดมาตลอดครับว่าการสร้างเขื่อนแข็งอ่ะมันทำลายชายหาดครับท่านประธาน ท่านประธานครับสร้างแล้วเนี่ยกิโลเมตรละหนึ่งร้อยล้านบาทแล้วยังสร้างกันแบบชุ่ยๆครับเนี่ยผมมีรูปให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ ปากน้ำปราณครับท่านประธานปีสองพันเก้าครับสวยงามมี ชายหาดมีทรายชาวบ้านลงไปท่องเที่ยวกัน ปีสองพันสิบเก้าสร้างเสร็จครับเป็นน้ำมาเจอกับปูนครับท่านประธานใครจะไปเที่ยวครับ นี่ครับและล่าสุดครับพังแล้วครับท่านประธานครับกิโลเมตรละหนึ่งร้อยล้านบาทครับท่านประธาน สร้างเสร็จก็พังพังเสร็จก็ซ่อมซ่อมเสร็จก็สร้างวนกันอยู่อย่างเงี้ยครับกิโลเมตรละร้อยล้านบาทนี่เรารวยขนาดนี้เลยเหรอครับท่านประเทศนี้ ท่านประธานครับ ไปอีกครับที่สงขลาครับนี่ก็สร้างครับสร้างแล้วก็ซ่อมครับอย่างเงี้ยครับเรามีให้เห็นอย่างเงี้ยทั่วชายหาดประเทศไทยเลยเราจะปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นเหรอครับ ที่สำคัญครับยังมีการตั้งงบประมาณของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการจะไปทำ รายงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นหรือที่เขาเรียกว่า ไอ อี อี ผมไม่รู้ว่าหน่วยงานเนี่ยหวังดีหรืออะไรถึงแม้ว่ากฎหมายจะไม่ได้กำหนดไว้แต่ก็ยังทำหน่วยงานอ่ะก็ดีครับแต่ท่านรู้ไหมครับว่าเงินงบประมาณทุกบาทที่ท่านเอาไปจ้าง บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยมันคือเงินภาษีพี่น้องประชาชนครับแล้วเขาตั้งข้อสงสัยครับว่ารายงานเนี่ยมันถูกต้องกระบวนการมันถูกต้องการวิเคราะห์มันถูกต้องจริงหรือเปล่า อย่าให้เกิดเหตุการณ์ครับอย่างร่างรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ไอ อี อี ของโครงสร้างกำแพงกันคลื่นหาดแม่ลำพึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ล่าสุดนี้ครับ ในรายงานครับภายในครับท่านประธานหน้าปกเป็นประจวบคีรีขันธ์ครับภายในเป็นสงขลาครับ ข้อมูลทางสาธารณสุข นี่ผมไม่รู้เลยนะครับ ว่าตกลงแล้วหน่วยงานเนี่ย เขาชี้แจงมาว่ามันเป็นเพียงแค่ร่างรายงาน แต่มันเผยแพร่ออกมาภายนอกเนี่ยมันทำให้ความเชื่อถือของหน่วยงานเนี่ยทั้งบริษัทที่เป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วก็หน่วยงานด้วยมันเกิดคำถามครับว่าตกลงแล้ว รายงานหลายสิบหลายร้อยเล่มที่มันผ่านไปมันจะมีลักษณะนี้หรือไม่ผมขอเรียกว่าลักษณะก๊อปแล้ววางครับท่านประธาน ท่านประธานครับข้อเสนอของพรรคก้าวไกลนั้นเรียบง่ายมากครับในเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปสัญญากับประชาคมโลกไว้แล้วในเรื่องของการลดคาร์บอน เราก็ควรจะต้องทำตามนั้นผมเห็นด้วยนะครับ แต่จะต้องทำโดยการผ่านการแก้ไขกฎหมายที่มันเป็นอุปสรรคครับในเรื่องที่มันเป็นอุปสรรคต่อการลดการปลดปล่อยครับท่านประธานที่สำคัญคือต้องมีการจัดสรรงบประมาณให้กับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้มันมากกว่านี้ครับเพิ่มมาตรการใหม่ๆเข้ามาครับเช่นการให้รางวัลนะครับการเก็บภาษีนะครับการจูงใจเพื่อให้เขาปลดปล่อยน้อยลงครับอันนี้มิติเรื่องของการปลดปล่อย ส่วนเรื่องของการดูดซับครับท่านประธานครับภาครัฐก็จะต้องอัดเม็ดเงินครับแสดงความจริงใจมากกว่านี้ครับไปกับกิจกรรมเรื่องของการดูดซับคาร์บอนครับไม่ว่าจะที่ที่เราเรียกว่า green carbon ก็คือทำอยู่แล้วนะครับปลูกป่าเรื่องนี้ก็ต้องนั่งเขาตั้งตั้งข้อสังเกตครับงบเป็นร้อยเป็นพันล้านปลูกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีการไปเช็คหรือเปล่าว่าต้นไม้ที่ปลูกไปปีที่แล้วอยู่ที่เดิมไหมตายหรือเปล่าหรือการปลูกเนี่ยมีการทุจริตหรือไม่ แล้วไปปลูกที่เดิมถอนต้นเก่าหรืออย่างนี้หรือเปล่าวนกันอยู่อย่างนี้ครับท่านประธานครับ อยากให้มาชี้แจงเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการปลูกป่าที่ผ่านมาด้วยนะครับอีกแนวทางหนึ่งครับท่านประธานก็คือการดูดซับคาร์บอนทางทะเลหรือเขาเรียกว่า blue carbon ครับที่เป็นการปลูกป่าเหมือนกันครับท่านประธานครับแต่เป็นการปลูกป่าป่าชายเลนครับ ปลูกหญ้าทะเลครับสาหร่ายทะเลครับปะการังครับเพื่ออะไรครับเพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทะเลไทย ในการใช้งานอีกประเภทหนึ่งในการดูดซับคาร์บอนครับซึ่งมีผลวิจัยแล้วว่าดูดทางทะเลอาจจะมีผลใกล้เคียงหรือมากกว่า green carbon หรือการปลูกบนบกด้วยซ้ำไป ดังนั้นครับท่านประธานครับงบประมาณปีหกหกนี้นะครับที่รัฐสภานำเสนอรัฐบาลนำเสนอสภาในครั้งนี้ผมเห็นว่ายังไม่ตอบโจทย์ครับท่านประธานด้านสิ่งแวดล้อมทั้งในส่วนของปัญหาฝุ่นปัญหาขยะที่เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ยังเป็นยังไม่แก้ปัญหาเรื่องของการมุ่งสู่สังคม Net Zero Carbon ที่พลเอกประยุทธ์ไปไปประกาศไว้ในเวทีโลกก็คือที่ผมเรียกว่าวาระโลกด้วยดังนั้นผมจึงไม่อาจจะรับหลักการพรบงบประมาณในปีนี้ได้ขอบพระคุณครับ
รัฐมนตรีวราวุธจะตอบชี้แจงเชิญนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมาชิกจากพรรคก้าวไกลนะครับท่านกัญจน์พงศ์จงสุทธนามณีนะครับต้องขออภัยที่เอ่ยนามที่ได้ให้ความเป็นห่วงแล้วก็ให้ความสำคัญกับงบประมาณด้านการ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ท่านนายกได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง การความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับหรือว่า carbon neutrality ภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็ การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเน็ตเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า ประเด็นแรกก่อนครับต้องเรียนว่าปัญหาทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องขยะแล้วก็เรื่องน้ำเสียต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับท่านประธานครับว่ามันส่งผลกระทบต่อการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น สิ่งหนึ่งที่ท่านนายกได้พูดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนเวทีที่ คอป ยี่สิบหก เมืองกลาสโกว์ที่บอกว่าเราจะก้าวเข้าสู่สถานะ carbon neutrality หรือความเป็นกลางทางคาร์บอนปี สองพันหก เอ่อท่านโทษครับ สองพันห้าสิบ แล้วก็ Net Zero จี เอช จี ปี สองพันหกสิบห้า นั้นท่านได้ย้ำอยู่สามประเด็นครับว่าการที่จะใช้ไทม์ไลน์ สองพันห้าสิบ และ สองพันหกสิบห้า นั้นเราจะต้องได้รับหนึ่งครับต้องมีการสนับสนุนทางเรื่องเม็ดเงินแล้วก็ Green Funding จากนานาอารยประเทศที่เป็น partner ของเรา ประเด็นที่สองครับนอกจากเรื่องเงินงบประมาณสนับสนุนจากเพื่อนๆแล้วจะต้องมีการถ่ายโอนเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่จะช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือช่วยกักเก็บก๊าซก๊าซเรือนกระจกที่เรียกว่า ซี ซี เอส หรือ ซี ซี ยู เอส เพิ่มเติมนะครับต้องมีการถ่ายทอดหรือเทคโนโลยี transfer เข้ามาและประเด็นสุดท้ายก็จะต้องมีการส่งบุคลากรมาช่วยกันเสริมสร้างศักยภาพพี่น้องของคนไทยด้วยก็คือการสร้าง capacity building เพราะว่าลำพังประเทศไทยเราเองนั้นนะครับต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่า เบื้องต้นไทม์ไลน์ของประเทศไทยจะไม่ใช่ สองพันห้าสิบ และ สองพันหกสิบห้า นะครับเป็นระยะเวลาที่ไกลกว่านี้อีกพอสมควรแต่ว่าก่อนปี สองพันหนึ่งร้อย ท่านี้ตอนก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนั้นทาง นานาอารยประเทศทูตานุทูตกว่า ยี่สิบ ประเทศได้มาคุยกับผมที่กระทรวงนะครับแล้วก็ขอให้ประเทศไทยนั้นเร่ง ไทม์ไลน์ขึ้นมาได้หรือไม่ซึ่งผมเองก็ได้บอกว่าถ้าทำด้วยตัวเองนั้นเราไม่สามารถทำได้นะครับนานาอารยประเทศเหล่านั้นก็ได้ให้คำมั่นบอกว่าจะมีสามประเด็นที่จะสนับสนุนประเทศไทยซึ่งในขณะนี้นะครับมี partner เรา สองสาม ประเทศได้แสดงความจำนงแล้วก็ได้เริ่มทำกิจกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับกับประเทศไทยมาแล้วนั้นประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องการ ปลดปล่อยแล้วก็การเข้าสู่สถานะ Carbon Neutrality แล้วก็ Net Zero จี เอช จี ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการดูดซับนะครับแล้วก็การภาคการปลดปล่อยที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สถานะเหล่านั้นได้เรื่องการปลูกต้นไม้นะครับเราได้มีการติดตามอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของป่าชายเลนครับท่านประธานครับมาถึงวันนี้ป่าชายเลนของประเทศไทยจากที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ สองจุดแปด ล้านไร่ สองจุดแปด ล้านไร่นั้น เปลี่ยนเป็นต้องเรียนทานโทษครับ สองจุดแปด ล้านไร่นั้นเนี่ยมีเป็นสภาพป่าชายเลนสมบูรณ์นั้นเนี่ยอยู่ หนึ่งจุด ห้า ล้านไร่ แล้วก็ป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถหรือว่าถูกเปลี่ยนสภาพไปเป็นเมืองนะครับที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้นั้นเนี่ยอยู่ หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ครับท่านประธานครับป่าชายเลนเราเพิ่มขึ้นถึง สองแสน ไร่ทำให้วันนี้ป่าชายเลนที่เรามีความอุดมสมบูรณ์นั้นมีอยู่เพิ่มจาก หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่ และผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีนะครับเพราะว่าท่านได้ศึกษาเรื่องนี้มาว่าศักยภาพการดูดซับก๊าซเรือนกระจกของป่าชายเลนนั้นมีมากกว่าป่าบนบกถึงสามเท่าด้วยกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณท่านสมาชิกที่เป็นห่วงประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับเกี่ยวกับเรื่องการกัดเซาะครับจริงอยู่นะครับว่าในขณะนี้เราไม่มีมาตรการทาง อี ไอ เอ ที่จะมาตรวจสอบการ การก่อสร้างนะครับกำแพงกันคลื่นทั้งหลายนะครับซึ่งเกิดตั้งแต่ก่อนหน้าที่ตัวผมเองนั้นจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่ในขณะนี้ครับจริงอยู่เรามีมาตรการเรียกว่าเป็น environmental checklist นะครับมีการทำ ไอ อี อี แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์นะครับดังนั้นตอนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนั้นเราได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งครับท่านประธานครับประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการกัดเซาะนะครับมีนักสิ่งแวดล้อมมีภาคส่วนราชการทั้งทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมโยธาไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับและอีกหลายๆหน่วยงานที่มีอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการกรองครับท่านประธานครับว่าโครงการกำแพงกันคลื่นนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มานะครับมีโครงการใดที่ควรสร้างหรือไม่ควรสร้างบ้างซึ่งต้องเรียนว่าตั้งแต่มีคณะกรรมการชุดนี้มานะครับได้ยุดยั้งแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงการกำแพงกันคลื่นไปเกือบประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นมาตามที่ท่านสมาชิกได้แสดงให้เห็นเมื่อสักครู่นั้นต้องเรียนว่าเกิดมาก่อนและตอนนี้เราก็กำลังพยายามหาวิธีแก้ไขสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วครับท่านประธานครับก็ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลครับท่านประธานขอบพระคุณครับ
ครับอีกสองท่านนะครับ